สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางนะคะ หวยหุ้นจีน vip เช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อค่ะพี่น้อง ก่อนเราไปคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะทุกคนค่ะสูตรการคำนวณแนวทางนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกแต่ละรอบเนาะพี่น้องเนาะ บางวันก็สลับกันมานะคะทุกคน <laughs> แล้วแต่มือพี่น้องค่ะถ้าไม่ชอบนะคะทุกคนก็ให้ตามเลขเด่นประจำวันได้เลยเนาะพี่น้องสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ สามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบเด้อพี่น้องค่ะแต่ตอนนี้เรามาดูวันที่ยี่สิบเจ็ดก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์จะไม่ได้คำนวณให้นะคะทุกคน วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะทุกคนเด่นรอบเช้าอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ โอ้เจพูดผิดนะคะทุกคนสี่และสามพี่น้องสันดัวค่ะพี่น้องค่ะ เป็นลายแล้วล่ะใจบา <laughs> สี่นะคะสี่เจ็ด สี่หก สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่สาม สามนะคะสามเจ็ด สามหก สามสอง สามหนึ่ง สามห้า สามเก้าค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่เจ็ดและหก มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะทุกคนเจ็ดนะคะเจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดห้านะคะหกค่ะพี่น้องหกเจ็ด หกสี่ หกสาม หกสอง หกเก้า หกห้าค่ะทุกคนนี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกคนค่ะอ๋อนี่คือการหาความน่าจะเป็นเนาะพี่น้องใจจะจับคู่ตัวเด่นนะคะระหว่างเด่นรอบเช้ากับเด่นรอบบ่ายให้นะคะทุกคน เว้าผิดค่ะพี่น้องค่ะสี่ สาม เจ็ด หกนะคะสำหรับคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนหรือคู่ตัวไม่เด่นนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่ง ออกได้ทุกรอบนะคะทุกคนสำหรับคู่ตัวเด่นพี่น้องคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนก็อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะพี่น้องค่ะบอกไปบอกมากกับสิพิษแล้วล่ะพี่น้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคน เรามาดูนะคะคู่ตัวเด่นสี่ สาม เจ็ด หกค่ะพี่น้อง สี่ เจ็ด สี่ หก สี่ สามนะคะนี่คือคู่ตัวเด่นนะพี่น้องเนาะสามารถแล่นเข้าแล่นออกได้ทั้งรอบเช้าทั้งรอบบ่ายเด้อค่ะเด้อสามนะคะสาม เจ็ด สาม หกนะคะทุกคนเจ็ดกับหกรอบบ่ายเจ็ด สี่ เจ็ด สาม หก เจ็ด หก สี่ หก สามนะคะทุกคนนี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายเด้อพี่น้อง เรามาดูเลขเด่นประจำวันกันนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวัน เสาร์อยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสองเบิ้ลประจำวันคือเจ็ด เจ็ดและสอง สองเด้อพี่น้อง สำหรับเลขเจ็ดและเลขสองนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบ แล้วแต่ชอบค่ะพี่น้องค่ะเอาไปใช้ได้เลยนะคะทุกคนเรามาดูนะคะ คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคนเด่นรอบเช้าอยู่ที่สี่และสาม เด่นประจำวันอยู่ที่เจ็ดและสองเป็น สี่ เจ็ด สี่ สองนะคะทุกคนติดคู่ตัวเด่นสี่ เจ็ด เจ็ด สี่พี่น้องมือเนี่ยค่ะ ถ้าชอบนอกเหนือจากคู่ตัวไม่เด่นก็สามารถเลือกได้เลยนะคะหรือจะจับใหม่ก็ได้แล้วพี่น้องสามนะคะ สาม เจ็ด สาม สองติดคู่ตัวเด่นสาม เจ็ด เจ็ด สอง สามพี่น้อง เจ็ดกับหกรอบบ่ายนะคะเป็นเจ็ด เจ็ด เจ็ด สองนะคะทุกคนติดเลขเด่นประจำวันกับเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนจากว่าสิเขาหรือบ่หลุดสิหลุดพี่น้อง เราก็ไม่สามารถทราบได้เนาะทุกคนเนาะก็คำนวณตามแนวทางนะคะทุกคนใจกับบ่ค่อยจับเลขแม่นปานใดนะคะพี่น้องค่ะใจก็เล่นบ่เป็นเนาะพี่น้อง หกนะคะหก เจ็ด หก สอง นี่นะคะ ติดคู่ตัวเด่นหก เจ็ด เจ็ด หกพี่น้อง ชอบนอกเหนือจากคู่ตัวไม่เด่นก็สามารถเลือกได้เลยนะคะหรือว่าจะจับใหม่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อพี่น้องเด้อมักกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ได้พี่น้องบ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะทุกคนว่าแต่บ่มาคอมเมนต์ด่ากันเนาะค่ะเนาะ เราก็ ทำงานตามหน้าที่ของตัวเองนะคะบ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ